สวัสดีค่ะ ทักทายเพื่อนๆชาวด้อมชามิน ตอนนี้ยายน้องของพวกเรานะคะ เดินทางไปถึงเกาะเจจู แล้วก็เจอกับคุณแม่แล้วนะคะ น้องก็อัปเดตใน ไอ จี Story นะคะทุกคน ฮัลโหลเจจู แล้วก็มีรูปของกามินกับคุณแม่ ป่านนี้คุณแม่ก็คงจะได้รับประทานของอร่อยๆจาก เอฟ ซี แล้วก็ที่กามินนะคะ ห่อไปฝากคุณแม่แล้วทุกคน เมื่อวานเนี้ยเป็นการเดินทางไปแบบเงียบๆเนาะ เพราะว่าไม่ได้แจ้งหมายให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ไปส่งนะคะ ไปส่งเฉพาะครอบครัวกับตี้รัก เมื่อวานเนี่ยตี้รักเป็นคนขับรถไปส่งเลยนะคะ ป้าติ๊งเนี่ยลงคลิปให้ดูเลย ไปไปดูคลิปกันทุกคน
หมีไป bye bye กามินก่อนเร็ว หมีหมี
มีน้องหมีวิ่งตามด้วยนะคะ คลิปนี้จากป้าติ๊งนะคะ
Safe flight นะ
น่ารักมากๆยายน้อง
ไปด้วยไปด้วย หมีตามเหรอ
โอ้พลขับ
เออหมีกลัวโดนไปฉีดยา
รู้สึกว่าพลขับจะเป็นคุณชาลีเลยนะคะ
พาสเตอร์
ทุกคนทำหน้าที่พลขับ ป้าติ๊งเก็บทุกบรรยากาศให้พวกเราได้ชมกัน
เอาเช็คดีๆนะดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
นี่ช็อตนี้เป็นยังไงทุกคนเด็กยกกระเป๋า
เด็กเดินกระเป๋า เห็นกล้องไม่ได้ต้องแอค
เจอป้าติ๊งแซวไปหนึ่งกลุ่มนะคะ ตอนที่ไม่มีกล้องเนี่ยแบบโอ้โหทำหน้าที่คุณแฟนได้ดีมาก พอกล้อง pan ไปหาปั๊บ เป็นต้อง action นะคะ เล่นใหญ่ น่ารักมากๆ ให้ไปดูคลิปที่ช่องของป้าติ๊งนะคะ แอดก็อาจจะปิดเสียงเพราะว่าป้าติ๊งใส่เพลงที่มันติดลิขสิทธิ์ ไม่สามารถเอามาลงที่ช่อง YouTube ได้นะคะทุกคน เข้าไปดูที่ต๊อกต๊อกของป้าติ๊งนะคะ ทุกคนเหมือนแอดไหม แอดรู้สึกว่ากามินนะคะ ตอนนี้ไม่ใช่แค่แฟนของชาลีนะ แต่กลายเป็นน้องรักของป้าป้า เหมือนป้าป้าป้าติ๊งป้าแตงอย่างเงี้ย ได้น้องสาวคนใหม่ โดยเฉพาะป้าแตงนี่คือแบบเข้ากันมาก แบบ เป็นพี่สาวสายแบบสายโจ๊ะสายฮาสายแบบรั่วๆเหมือนกัน เห็นไหมคะว่าไม่มีแฟนคลับ เอฟ ซี ไปส่งนะ เพราะว่าน้องไม่ได้เครื่องหมาย ไปเฉพาะคนในครอบครัวจริงๆ และสิ่งหนึ่งที่แอดชอบนะทุกคนก็คือการแต่งตัวของยายน้อง คือยายน้องแต่งตัวแบบธรรมดาสบายๆตามสไตล์ของตัวเองอะ คิดดูว่าถ้าเป็นแบบคนดังในโซเชียลเนาะ เวลาที่เขาแบบเดินทางอย่างเงี้ย ก็จะต้องมีการแต่งชุดที่เรียกว่าแบบ Airport Look บางคนก็แบรนด์เนมแบบเต็มเต็มแน่นๆ แต่ยายน้องคือแต่งตัวธรรมดามากแล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่แฟนคลับ เอฟ ซี ให้ อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจสุดๆทุกคน เอ่อ แล้วถ้าเกิดใครได้ดูไลฟ์ใน Instagram ของน้องเมื่อวานนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเครื่องน้องไลฟ์ไม่กี่นาทีนะคะ ไม่กี่สิบนาทีทุกคน
ป้าแตงอย่าลืมเอากระเป๋าคืนน้องกามินนะ
มีปลาชิงชังอยู่
เอามีปาแล้วก็มียันอะไรนะ ที่ เอฟ ซี ให้มา น้องกามินเขามีการ์ดยันด้วยนะ เมื่อกี้ เปิดกระเป๋ามาเจอเป็นการ์ดยันของ เอฟ ซี อ่ะ ที่เป็นหน้าน้องกามินแล้วเหมือนเป็นเป็นรูปยันแต่เป็นการ์ดอ่ะ
น่ารักจริงๆ พกยันของ เอฟ ซี ติดตัวไปด้วย สำหรับไลฟ์เมื่อวานที่กามินพูดถึงนะคะทุกคน กามินบอกว่ากามินเอาของฝากเอาเสื้อผ้านะคะ
อีกยี่สิบนาทีน้องกามินก็ต้องเข้าไป
เอาเสื้อผ้าที่แฟนคลับเอฟซีให้เนี่ยไป แล้วก็จะใส่ร่วมงานด้วยให้ทุกคนรอเลยนะคะว่า
เช็คอินเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยว ประมาณยี่สิบนาทีเนาะ
น้องใส่ชุดไหนแล้วชุดไหนเป็นของใคร น้องบอกว่าเสื้อผ้าที่แฟนคลับเอฟซีให้ก็เอาไปแล้วก็จะใส่ขึ้นงาน
ยี่สิบนาทีเราก็ส่ง น้องกามิน บินไปเกาหลี
เอ่อใส่ร่วมงานด้วย แล้วก็เอาไปฝากมีของไปฝากคุณแม่นะคะ
น้องไปห้าวัน
ห้าวันเองแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
ป้าติ๊งป้าแตงพูดถึงใครนะว่าน้องไปแค่ห้าวันเอง เดี๋ยวน้องก็กลับมา น่าจะบอกถึงน้องชายหรือเปล่า ส่วนงานที่เกาะเจจูนะคะ กามินบอกว่า เอ่อ บรรยากาศในงานหรืออะไรยังไงจะได้เห็นไลฟ์ไหม เอ่อ เมื่อคืนยายน้องก็บอกแล้วนะคะว่า อาจจะให้คุณแม่นะคะ เป็นคนไลฟ์ให้ ช่วง ช่วง ช่วงบรรยากาศที่น้องร่วมงานที่เกาะ ที่เกาะเจจูนะคะ ทุกคน อื้อหือ ดู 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 ดึงมือ จับมือ ทุกคนน่าจะเห็นถึงความแตกต่างไหมคะ ว่าครั้งที่แล้วที่กามินกลับเกาหลีนะคะ ครั้งก่อนที่เป็นดราม่า ตอนที่ชาลีมาส่งเนาะ แล้วครั้งนั้นก็ไม่มีภาพที่ทั้งคู่กอดลากันใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้ทุกคน โอ้โห พอไม่มีแฟนคลับ เอฟ ซี มีเฉพาะคนในครอบครัว ทั้งกอดแขนทั้งดึงนะคะ ก็เนี่ยคลั่งรักสุดๆทุกคน คลั่งรักสุดๆ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ความสัมพันธ์มันขยับ ความชัดเจนมันก็มีเพิ่มขึ้นใช่ไหม พวกเราเหล่าด้อมนะคะ ก็ยินดีกับคู่นี้จริงๆทุกคน แล้วก็ในไลฟ์นะคะทุกคน เมื่อวานเนี่ยที่ใน TikTok นะคะ เออไม่ใช่ใน TikTok พูดผิดนะคะ ใน Instagram นะคะ กามินบอกเลยว่าใครที่รักกามิน กามินแฮปปี้ดีใจมาก แต่ถ้าติดตามกามินแล้วเกลียดชาลีนะคะ น้องบอกเลยว่า ออกไป โอ้โห ทุกคนชัดเจนมาก ก็เนาะ เขาก็รักของเขา รักยายน้องก็ต้องรักที่รักของยายน้องด้วยนะคะ Love me love my ที่รักจ้า ชาวด้อม เดี๋ยวรอดูกันนะคะว่าน้องจะไลฟ์ให้ดูไหม สำหรับคืนนี้น้องจะไลฟ์พูดคุยกับ เอฟ ซี หรือเปล่า ต้องส่องทั้งสองช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือว่า Instagram โอเคค่ะทุกคน ชาวด้อม เจอกันคลิปหน้านะคะ
If who hate me, it's okay. Don't care, it's okay. But if who any mes- message come in, come in, come in live channel who Charlie hate come in. Oh.